สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเมนูเด็กหิวแล้วนะครับ วันนี้เราจะไป ดูร้านพี่สาวของน้องเมฆเองนะครับ ร้านเพิ่งเปิดใหม่วันแรกครับ เปิดตอน3 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะครับ เราไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ที่สำคัญเขาเป็นสมาชิกใหม่ของ Surat Paiboon นะครับ ไปดูกันครับ
ไม่ดิ มีอะไรบ้างครับน้องเมฆครับ
มีทาโกยากิ
เดี๋ยวดูหน้าเจ้าของร้านกันครับ มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างครับ
มีคอหมูย่างทาโกยากิ แล้วก็
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
คอหมูย่างทาโกยากินะครับ นี่ครับร้านเปิดวันแรกครับทัศนวิสัยดีมากบังตั้งแต่เริ่มเลยครับ <laughs> ท่านใดถ้ามานะครับเข้าเส้นทางสะพาน6นะครับ โอ้โห เข้าเส้นทางสะพาน6นะครับเข้าตรงมาเรื่อยๆนะครับเลยหมู่บ้านธราทิพย์มา ประมาณสัก100 เมตรนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ นี่ครับชื่อร้านระวังอร่อยนะครับ น้องเมฆกินอะไรไปแล้วมั้งครับ
ทาโกยากิอย่างเดียว
ทาโกยากิอย่างเดียวเลยโอ้โหมีหมาเข้าเฟรมด้วย นี่ครับแวะมาอุดหนุนกันนะครับ เปิดใหม่ครับ ในเครือไพบูลย์นะครับ อันนี้ มีทาโกยากิก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ร้านเปิดตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะครับจนถึงประมาณ 3 ทุ่มครับ บรรยากาศดูครับ เงียบกิ๊บ ดูครับ อยากขายนะครับอยากขาย ใคร ที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะครับแวะกันมาซื้อกันได้นะครับ
ขีดละ35 บาทจ้า
ขายยังไงนะครับ
ขีดละ35 บาท
ขีดละ35 บาททุกอย่างเลยนะครับ ข้าวเหนียวนี่ร้อนๆเลยครับ ดูครับนี่ ร้อนมาก ในทาโกยากิของพี่นัทนะครับนี่ครับ20 บาทก็ขาย30 บาทก็ขาย10 บาทก็ขายถ้าซื้อนะครับ ดูครับถนนโอ้โห ผีหลอกมาก นี่เป็นภาพบรรยากาศหน้าบ้านเรากันเองนะครับ นี่เป็นบ้านคุณยายนะครับ พื้นที่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็นี่เป็นร้านเรานะครับ น้องเมฆกินโทโกยากิไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อ่ะฝากอะไรหน่อยครับ
มาซื้อกันเยอะๆนะครับ แค่นี้
อ่ะ
ครับ
สุดท้ายนี้เป็นไงครับ
ฝากมากินด้วยนะครับ
ร้านอะไรครับ
ร้าน คอหมูย่างไส้ย่างนะครับ ครับ